สวัสดีค่ะทุกคน นี่เรามา ต่อเนื่องเลย ต่อเนื่องเลยค่ะ มาของคุณหญิงแม่ค่ะ อาจิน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 เจ๊โมงโมง มาฉีดข้าวเจ๊ เจ๊ใช่ไหมคะ มาฉีดข้าวเจ๊นะคะนี่เรามาฉีดเจ๊จะฉีดตะพึดเลยอ่ะเพิ่งฉีดไปไม่กี่วันเจ๊ก็บอกว่าฉีดหลายวันแล้วฉีดอีกแล้วจ้า ฉีดข้าวนะคะนี่เรามาฉีดข้าวกัน มาฉีดข้าวของคนหญิงแม่นะคะ ดูนั่งเก้าอี้นะคะ เรามาเป็น คาราวานนี่พี่ถังนะคะอันนี้เรามาฉีดข้าวนะคะ ฉีดข้าวของตัวเองนะคะอันนี้จะเป็นของแม่นะคะนี่ ทุกคน อันนี้ยังไม่ได้ สายมากนะทุกคนแดดมันดีเฉยๆนะคะ ก็ค่ะจะได้ลงคลิป นี่เรามาฉีดข้าวนะคะอีกฝั่งก็จะเป็นข้าวโพด เดี๋ยวก็ฉีดข้าวโพดต่อนะคะ แต่จะฉีดตอนไหนไม่รู้ สวัสดีทุกคนแล้วนะคะยามสายๆนะคะ นี่ข้าวกี่วันเราไม่รู้เนี่ย ฉีดข้าวกันนะคะนี่บรรยากาศ อันนี้ทุ่งนา พี่ถังไปเอายาดมใครมาเล่นนะแม่ แม่พี่ถังไปเอายาดมมาเล่นอ่ะ
ของเก่า
นะคะ บรรยากาศนะคะ นี่ทุ่งนาเขียวขจีเลย สวนข้าวโพดเราอยู่ฝั่งโน้นนะ นี่นะคะกำลังเก็บขอบนะคะ